และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะครับ และช่วงนี้ครับเรามีสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจมาก นอกเหนือจากทุ่งหญ้าที่โล่งกว้างแล้วนะครับ สถานที่แห่งนี้มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเกาะลอยนะครับเป็นสวนลอยกลางน้ำนั่นเอง จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ และสวนสาธารณะสุดท้ายนะครับที่อยากจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกันนะครับ ก็คือสวนพระนครนั่นเองครับ สวนพระนครนะครับระยะแรกอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานเขตลาดกระบังนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สมัยนายชำนาญยุวบูรณ์เป็นผู้บริหารครับ ทางกรุงเทพมหานครได้โอนสวนแห่งนี้มาอยู่ในความดูแลของกองสวนสาธารณะ ซึ่งปัจจุบันคือสำนักงานสวนสาธารณะ โดยพื้นที่เดิมนะครับสวนพระนครมีสภาพทั่วไปเป็นที่ลุ่มต่ำ สร้างปัญหาน้ำท่วมขังในฤดูฝนให้แก่สวนพระนครทุกปีนะครับทำให้การทำนุบำรุงรักษา พบอุปสรรคมาก และได้มีการปรับปรุงพื้นที่ให้พ้นปัญหาน้ำท่วมนะครับ พัฒนาเป็นสวนสาธารณะที่สมบูรณ์แบบและสถานที่พักผ่อนของประชาชนในย่านชานเมืองต่อมานั่นเองครับ สวนพระนครนะครับประกอบไปด้วยพื้นที่สีเขียวกว้างใหญ่นะครับ มีพื้นที่โล่งของผืนหญ้าเขียวขจีสบายตานะครับ เปิดให้เห็นทิวทัศน์ของท้องฟ้าตัดกับสีเขียวของธรรมชาติรอบตัวได้อย่างงดงามเลยนะครับ แล้วก็รายล้อมไปด้วยความร่มรื่นของกลุ่มพันไม้ที่ยืนต้นนะครับขนาดใหญ่ และกลางสวนนะครับมีสระน้ำเลียนแบบธารน้ำธรรมชาติที่ไหลต่อเนื่องด้วยนะครับ สร้างแนวโค้งที่นุ่มนวลไปตามดงดอกไม้ประดับหลากสีเลยนะฮะ และมีทางเดินในเงาไม้น่าเดินเล่นชมธรรมชาติ หรือว่าจะไปวิ่งออกกำลังกาย ลัดเลาะไปทั่วสวนนะครับ นอกเหนือจากนี้เอกลักษณ์โดดเด่นแปลกตาต่างจากสวนสาธารณะแห่งอื่นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสวนไม้ดัดนะครับ ที่เป็นการนำแนวคิดในการตกแต่งรูปทรงต้นไม้ โดยใช้ศิลปะนะครับที่ถ่ายทอดมาแต่โบราณสร้างความน่าสนใจให้กับสวนครับ โดยจะมีการตัดทรงพุ่มของต้นข่อยเป็นรูปสัตว์ ปลูกรวมกลุ่มกันนะครับ ดูคล้ายกับฝูงสัตว์สีเขียวนานาชนิดกำลังเดินเล่นนะครับ หากินในสวนกลายเป็นวัสดุแต่งสวนที่สื่อถึงความมีชีวิตชีวาของฝูงสัตว์นะครับ ในอิริยาบถต่างๆ เพิ่มเสน่ห์ให้กับสวนพระนครแห่งนี้ด้วยครับ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กนะครับ ที่มักจะให้ความสนใจเป็นพิเศษกับเจ้าฝูงสัตว์ไม้ดัดกันมากเลยนะครับ โดยสวนพระนครแห่งนี้นะครับจะมีจุดที่น่าสนใจต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของสวน ติดตั้งกลางสระน้ำมีน้ำพุประกอบเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ ลานอเนกประสงค์เป็นสถานที่ใช้ประกอบกิจกรรมตามโอกาสสำคัญ และประชาชนนิยมใช้เป็นลานออกกำลังกาย ประเภทแอโรบิก รำมวยจีนในเวลาปกติ นอกจากนี้นะครับยังมีศูนย์เยาวชนลาดกระบังนะครับให้บริการฝึกสอนและจัดกิจกรรมนันทนาการด้านกีฬาเพื่อเด็กและเยาวชน ให้บริการด้านสถานที่และอุปกรณ์กีฬาแก่สมาชิกครับ รวมถึงสวนหย่อมเกาะลอย สร้างไว้กลางสระน้ำตกแต่งเลียนแบบสภาพธรรมชาติของเกาะกลางน้ำที่ร่มรื่น ด้วยต้นไม้น้อยใหญ่นะครับ สลับสีสันกันแบบสะดุดตาเลยนะครับ มีศาลาพักผ่อนยื่นไปกลางน้ำเพื่อให้ผู้ใช้สวนนะครับได้สัมผัสความชุ่มชื่นจากธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนะครับ และจุดนี้ก็เป็นจุดที่ชมทัศนียภาพได้รอบสวนอีกด้วยครับ ก่อนที่จะหมดเวลากันในวันนี้นะครับเรามีโครงการดีๆที่มานำเสนอกันนั่นคือโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองครับซึ่งโครงการนี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นมาโดยทางกระทรวงมหาดไทยร่วมกับทางกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งต้องการที่จะพัฒนาริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับให้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับและทำให้ประชาชนทุกคนนะครับสามารถเข้าถึงได้นะครับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมติดตามชมและตอนนี้ครับเรามีตัวอย่างครับและเป็นสกู๊ปสำคัญนะครับของโครงการนี้มาฝากกันครับโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นโครงการที่เป็นของขวัญชิ้นใหม่นะครับจากทางกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครได้จัดทำขึ้นนะครับโดยมีการมอบหมายให้ทางสำนักงานโยธากรุงเทพมหานครพัฒนาแผนแม่บทนะครับในการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นและมีระยะทางนะครับมากกว่า ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับเริ่มต้นจากทางสะพานพระรามเจ็ดไปจนถึงสุดเขตกรุงเทพมหานครนะครับนอกเหนือจากนี้ยังมีโครงการนำร่องกว่า สิบสี่ แห่งนะครับที่เริ่มต้นจากทางสะพานพระรามเจ็ดเหมือนกันนะครับและจะไปสิ้นสุดอยู่ตรงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างในโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในอนาคตต่อไปนั่นเองครับซึ่งโครงการนี้นะครับมีการพัฒนาโดยทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับร่วมกันเป็นที่ปรึกษาในการวางแผนนะครับและออกแบบรวมถึงจัดทำแผนแม่บทด้วยนะครับซึ่งในครั้งที่ผ่านมาเราได้มีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการนี้กันมาคร่าวๆแล้วและในครั้งนี้ครับเราจะมานำเสนอนะครับในจุดที่เริ่มต้นจากทางสะพานพระรามเจ็ดไปจนถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ากันนะครับโดยที่มีคอนเซปต์นะครับหรือว่าแนวคิดที่เรียกว่านาคนามนั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาดูกันนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยจะถูกนำเสนอออกมาเป็นรูปแบบไหนและพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับไปรับชมกันเลยครับ
สำหรับแผนแม่บทนะคะตัวแผนแม่บทนี้จะทำทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรทั้งสองฝั่งเจ้าพระยานะคะอย่างที่เรียนว่าจากสะพานพระรามเจ็ดจนถึงสุดเขตกรุงเทพมหานครนะคะตรงเขตบางนาเนี่ยค่ะ โดยความคืบหน้าล่าสุดของโครงการซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนที่ห้านะคะจากโครงการทั้งหมดเราจะใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดเดือนนะคะโดยจะมี แนวคิดในเรื่องของนาคนามนะคะซึ่งจะเป็นคอนเซปต์ที่สืบเนื่องมาจากแผนของการอนุรักษ์และพัฒนาเจ้าพระยาตัวนี้นะคะให้สามารถ หลังจากจบโครงการแล้วเนี่ยพัฒนาไปสู่การขึ้นทะเบียนขอเป็นมรดกโลกได้นะคะโดยสิ่งที่สำคัญการเปรียบเปยหรืออ้างอิงกับภาพของนาคนะคะที่เป็นช่วงต่างๆของเจ้าพระยานะคะก็ประกอบไปด้วยอย่างเช่นในส่วนของหัวนาคท้องนาคแล้วก็หางนาคอย่างเช่นท้องนาคเนี่ยค่ะก็จะไป อ้างอิงกับพื้นที่ที่เป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะคะเป็น รากเหง้าสำคัญสำคัญที่จะไปผ่านกับพื้นที่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็น พระบรมมหาราชวังนะคะหรือวังต่างๆที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในพื้นที่ที่เราต้องทำการศึกษาเพื่อจะนำร่องนะคะเจ็ดกิโลเมตรทั้งสองฝั่งโดยเริ่มจากสะพานพระรามเจ็ดจนถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเนี่ยนะคะรวมแล้วทั้งหมดก็คือประมาณสิบสี่กิโลเมตรเนี่ยค่ะเราได้วางแผนให้สอดคล้องกับตัวแผนแม่บท ทั้งหมดห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรโดยเอามาทำเป็นแผนย่อยนะคะเรียกว่าเป็นแผนสิบสองแผนย่อยแล้วกันนะคะโดยแผนที่หนึ่งนะคะเราจะเน้นไปที่การพัฒนาพื้นที่ของชุมชนซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สำคัญเพราะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตผู้คนที่อยู่ริมน้ำดังนั้นในแผนนี้เราใช้กระบวนการมีส่วนร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับชุมชนตั้งแต่ตั้งแต่เดือนแรกเลยนะคะทำความเข้าใจแล้วก็ รับฟังนะคะแล้วก็เมื่อได้แบบแล้วก็เอาแบบกลับไปให้ชุมชนได้พิจารณาอีกนะคะโดยแนวคิดก็คือเป็นการฟื้นฟูและอนุรักษ์แล้วก็ค้นหาวัฒนธรรมแล้วก็สืบสานวิถีชีวิตที่เป็นของชุมชนมาตั้งแต่ในอดีตนะคะแล้วก็เพื่อจะทราบอดีตเพื่อที่จะได้พัฒนาปัจจุบันแล้วก็นำไปสู่เรื่องของแนวทางพัฒนาที่ดีขึ้นโดยเฉพาะในในเรื่องของคุณภาพชีวิตในอนาคตด้วยค่ะ ในแผนที่สองนะคะเป็นการพัฒนาจุดหมายตาริมทางทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะหรือเรียกว่า River Landmark เนี่ยนะคะเพื่อเป็นสถาปัตยกรรมที่สะท้อนนะคะความเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ที่ร่วมสมัยไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์กรุงเทพมหานครสวนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เจ็ดพิพิธภัณฑ์มรดกเจ้าพระยาโรงศิลปะการแสดงแห่งชาติและพิพิธภัณฑ์โรงเรือพระราชพิธีนอกจากนี้ในพื้นที่ที่จะดำเนินการให้มีความสำคัญเป็นพิเศษนะคะก็ยังจะต้องเน้นในเรื่องของเอกลักษณ์ด้านประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและเขตพระราชฐานเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะ ส่วนในแผนที่สามนะคะเป็นแผนพัฒนาท่าเรือในจุดต่างๆจะสังเกตได้ว่าการเดินทางที่สำคัญอันนึงของพื้นที่ริมฝั่งเจ้าพระยาก็คือการเดินทางโดยเรือนะคะซึ่งจะ ทำให้มันร่วมสมัยมากขึ้นก็คือปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้การเดินทางทางเรืออย่างเดียวในอดีตเหมือนในอดีตแล้วนะคะเรายังต้องเชื่อมต่อการเดินทางโดยเรือให้เชื่อมต่อกับรถรางเรือทั้งสามอย่างเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นการพัฒนาท่าเรือนะคะตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่จะเชื่อมต่อการสัญจรทางน้ำนะคะให้ประชาชนทุกคนที่อย่างที่อยู่กันอย่างร่วมสมัยก็คือเอ่อมาทางรถนะคะมาต่อไม่ว่าจะเป็น รถในรูปแบบไหนก็แล้วแต่รถสาธารณะหรือรถส่วนตัวนะคะมาต่อกับเรือได้เพื่อที่จะได้เข้าถึงริมน้ำเจ้าพระยาได้อย่างเป็นสาธารณะได้อย่างเท่าเทียมกันด้วยค่ะ โดยแผนงานที่สี่นะคะการพัฒนาเส้นทางการเข้าถึงพื้นที่หรือเรียกว่า River Linkage เนี่ยค่ะเราก็จะทำการปรับปรุงตอกซอกซอยซึ่งเป็นโครงการที่ต่อเนื่องจากการพัฒนาท่าเรือเพราะว่าหลังจากมีท่าเรือแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้การเดินทางโดยเรือไปเชื่อมต่อกับรถรางเรือที่เหลือนะคะก็จะต้องปรับปรุงตอกซอกซอยทางเดินเพื่อเชื่อมต่อและเข้าถึงพื้นที่ริมฝั่งเจ้าพระยาได้อย่างปลอดภัยตรงไหนเป็นจุดอับจุดที่ยังไม่มีไฟนะคะหรือพื้น ทางเท้ายังเข้าถึงไม่ได้โดยคนพิการหรือผู้สูงอายุเราก็ต้องปรับให้สะดวกเข้าถึงได้ทุกคน โดยในแผนงานที่ห้านะคะจะต้องจัดทำทางเดินริมน้ำ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญตรงที่ว่าเมื่อแต่ละพื้นที่ได้รับการพัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือจุดหมายตาต่างๆหรือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะตรงนั้นเราจะต้องทำทางเชื่อมต่อซึ่งทางเชื่อมต่อที่สามารถทำให้ทุกคนเข้าถึงพื้นที่สาธารณะได้อย่างเท่าเทียมกันมากที่สุดก็คือทางที่ไม่ต้องเสียเงินก็คือทางเดินเท้านะคะหรือจะเป็นทางจักรยานก็แล้วแต่ตรงนี้เองค่ะก็จะเกิดแผนที่ห้าที่เรียกว่า River Walks เพื่อเชื่อมต่อพื้นที่มรดกทางวัฒนธรรมต่างๆทั้งสองฝั่งแม่น้ำเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทางเท้าทางจักรยานแล้วก็จะมีจุดแวะชมทัศนียภาพแล้วก็สะพานข้ามคลองนอกจากนี้เมื่อผ่านมาตรงพื้นที่ที่มันมีป่านะคะไม่ว่าจะเป็นป่าชายเลนพื้นที่สีเขียวต่างๆเราก็จะฟื้นฟูเข้าไปในแผนด้วยว่าให้มีการปรับปรุงนะคะพวกต้นไม้นะคะที่มันมีจุดหมายสำคัญสำคัญอย่างเช่นต้นโกงกางหรือต้นลำพูนะคะให้สามารถอยู่คู่กับริมน้ำได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดค่ะ
สำหรับโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้นะครับก็มีระยะทางกว่า ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรด้วยกันและระยะนำร่องกว่า สิบสี่ กิโลเมตรครับมีแผนทั้งหมด สิบสอง แผนและในวันนี้เราได้รู้จักกันไปแล้ว ห้า แผนด้วยกันครับในครั้งหน้าครับเราจะกลับมาติดตามแผนที่เหลืออยู่นะครับว่ามีอะไรบ้างและในวันนี้ครับก็หมดช่วงเวลาของรายการของเราแล้วนะครับกลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมครับช่องของเราเมืองหลวงของเราทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร พี เอส ไอ สองสองหนึ่ง สวัสดีครับ